คุณกันคุณกัน
คะ
เรามีอะไรอยากถามจริงๆเรื่องเนี้ย เราเห็นเวลาคุณคุยกับลูกค้านะคุณคุณคุยอะไรยังไงบ้างเหรอลูกค้าถึงหยุดคุยคุณเป็นชั่วโมงเลยอะ
ถามอะไรคะ คุยเป็นชั่วโมง
ใช่
มีวิธีการคุยยังไงเหรอ
ใช่เอาเป็นว่าอะ
คุยอะไรกันนักหนาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราอยากรู้ว่าเรื่อง detail topic ที่คุณคุยกันนะคุณคุยเรื่องอะไร
คือจริงๆก็คุยเรื่องของกระเป๋านี่แหละ
อ๋ออ่ะอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเช่นกุชชี่กุชชี่เนี้ยค่ะ
ว่าว่ายกตัวอย่าง ตัวไหนดีใบไหน ใบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค ก็ถ้าเกิดเราจะ present แล้วก็จะแบบอ่ะใบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใบนี้นะ น้องใบนี้นะคะเขาก็จะแบบมีความที่แบบ texture นะคะด้วยความมีคริสตัลแบบนี้นะคะก็จะมีความแบบว่าระยิบระยับเบาๆนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ทรงของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความแบบ
ค่ะ
ทรงแข็งนะคะแข็งแรงนะคะในเรื่องของการใช้งานนะคะไม่ว่าจะวางที่ไหนก็สามารถวางได้เลยนะคะจะวางที่โต๊ะหรือวางบนตักหรือแบบใช้ยังไงก็สามารถใช้ได้ได้ตลอดเลยมันก็เลยทำให้รุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็รุ่นเนี้ยสามารถที่จะแบบสะพายได้หลายแบบหรือว่าสะพายแบบ
ค่ะ อืม
shoulder แบบนี้นะคะ อันนี้ใส่อะไร ต้องโพสให้ลูกค้าได้เห็นนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นถึงว่า อ่านอกจาก shoulder แบบนี้แล้วทำยังไงได้อีก ก็คือ ขึ้นเป็นแบบสะพายแบบนี้นะคะ
อืม
เวลาที่แต่งตัวลุยๆ ค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้แบบความคล่องตัวนิดนึงนะคะก็เป็น cross body ค่ะ รุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้นะคะแล้วก็เขาจะมีจุดเด่น นะคะด้านในที่แบบเป็นหนึ่งช่องแบบนี้นะคะที่สามารถใส่ ของได้นะคะใส่โทรศัพท์ Pro Max ได้ทุกรุ่นเลย มันก็เลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ขายดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็น choice อีกทางเลือกหนึ่งของรุ่นไดโอที่แบบมีไซส์ mini medium อ่า small นะคะแล้วก็เป็นไซส์หัวคริสตัลแบบนี้มันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกับรุ่นไดโอค่ะ
อืม แล้วก็เราเห็นบางครั้งเราไม่อยู่บูธแล้วลูกค้าเข้ามาพร้อมกันประมาณสามคนนะคะคุณคุณมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิธีการรับมือ
ใช่อ่ะวิธีการรับมือ
กับลูกค้า เวลาที่แบบคนเยอะๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันก็จะ บอกว่าเอา
ทงท่าค่ะทงท่า
ตรงหน้า
อ่า
เราก็จะบอกลูกค้าว่าใบไหนคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ชมใบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะจ้ะ
อ่ะใบนี้นะคะเดี๋ยวหยิบให้ชมอ่ะหยิบให้แล้ว
อ่าหยิบให้แล้วรับมา
ด้านนี้
ค่ะ
ใบไหนคะพี่
อ่า
ใบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะหยิบให้ชมแล้วดิฉันก็ถอยหลังออกมา
อ่าคุณก็ถอยหลังออกมา
อ่ะถอยหลังออกมาเพื่อที่จะดูดูได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเขาเรียกว่าการ control ที่ดี
<chuckles>
มันเลยทำให้สามารถ control ซ้ายและขวาได้ในความ balance และลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อพร้อมกัน
โอ้
เคยนะตัดสินใจซื้อพร้อมกันเพราะสองฟากข้างกำลังดีลกันอยู่ แล้วฝั่งนี้เอาแล้วฝั่งนี้จะไม่เอาได้ยังไงก็เลยต้องตัดสินใจว่าเอาเอาก็เอา
อืม อ๋อนี่คือวิธีการรับมือของ
วิธีการรับมือนะคะ เราจะมีการแบบว่าใช้ เขาเรียกอะไรใช้มือให้ถูกต้องแล้วก็ใช้จริต
ใช้มือด้วยให้ถูกต้อง
อ่ะใช้มือด้วย แล้วก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการพูดแล้วก็ใช้เทคนิค
อาเป็นการผายมือเหรอคะ?
อย่าให้ลูกค้าได้มีช่องว่างในการที่ลูกค้าต้องถามเรา เราต้องพูดให้จบก่อนแล้วเราต้องพูดห้ามหยุด
อืม ค่ะ แล้วฉันเห็นเวลาคุณคุยกับลูกค้าบางครั้งคุณแบบขอเบรกลูกค้า แล้วคุณก็ฉีดยาพ่นคอค่ะคุณ
อ๋อคือบางครั้งคุยเยอะจนเกินไป แล้วก็แบบมันคันคอเนาะแบบก็เลยพ่นยานะคะ ลูกค้าก็เลยแบบสู้นะ ลูกค้าก็ยังคุยต่อ เราก็อ่ะสู้ค่ะ คุยต่อกับลูกค้า ฉะนั้น สตอรี่ในเรื่องของกระเป๋าแต่ละใบเราต้องมี เพราะจะได้คุยกับลูกค้าเกิดความสนุกและลูกค้าจะได้หยุดคุยกับเรา และคุยจนแบบปิดการขายได้
อืม ปรบมือรัว ๆ เลยค่ะ
รัวๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ